เรียกได้ว่าเป็นปอดเล็กๆใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ วิ่งก่อไปกับกลุ่มวิ่งของชมรมวิ่งสวนรมณีนาถได้นะครับ อายุเท่าไหร่คะ
ของพี่เขาดิ
รวมตัวกันได้สักกี่ปีแล้วนะครับเนี่ย
สามสิบขึ้น
สามแถวนี้นะครับมีของกินเพียบเลยนะครับชมรมวิ่งสวนลมนะครับพาไปหากิน สวัสดีครับนกป่าพาวิ่ง อี พี นี้นะครับเราก็พามาอยู่กันที่สวนสาธารณะเล็กๆนะครับใจกลางกรุงเทพมหานครครับสวนรมณีนาถนะฮะ สวนรมณีนาถเป็นสวนเล็กๆใจกลางกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ประมาณ สามสิบ ไร่ ตั้งอยู่เขตพระนครบริเวณแยกเรือนจำ เวลาเปิดปิดนะครับในช่วงเช้าตั้งแต่ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบโมง และช่วงเย็นตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สามทุ่มครับ การเดินทางก็ง่ายนะครับ ถ้ามาจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ให้ลงที่สถานีสามยอดออกทางประตูหนึ่งแล้วเลี้ยวซ้าย เลียบถนนมหาชัยประมาณ สองร้อย เมตร จุดสังเกตนะครับทางซ้ายมือของเราก็จะเป็นตึกสีเหลือง หรือที่รู้จักกันในชื่อคุกเก่านะครับ เดินต่อผ่านแยกเรือนจำ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสิริชัย เดินอีกประมาณ ห้าสิบ เมตรก็ถึงประตูทางเข้าแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นปอดเล็กๆใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ เพราะว่านอกจากที่จะมีต้นไม้มีสวนมีสนามหญ้าอะไรเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ยังมีสนามเด็กเล่น สนามสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์เล่นเวท ลานกิจกรรมเต้นแอโรบิก และสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาวิ่งที่สวนรมณีนาถก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครวิ่งคนเดียวแล้วรู้สึกว่าเขินนะครับจะมีกลุ่มวิ่งด้วยนะครับ ก็สามารถวิ่งก่อไปกับกลุ่มวิ่งของชมรมวิ่งสวนรมณีนาถได้นะครับ ก็มีวิ่งทุกวันนะครับ อย่างเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งกับเขาพี่ๆนะทุกคนเลยนะครับ ไปลองไปดูกันนะครับ
นี่ขาแรงสวนลมมณีนาถ
นี่ ขาแรงสวนลมนะฮะ
โอ้ห้าสิบฝาแล้วครับสิบกิโล
โอ้โหสุดยอดอายุเท่าไหร่คะ
บอกพี่เขาดิ
เก้าขวบกี่รอบแล้วครับเนี่ย
กี่รอบแล้ว
รอบที่สิบโอ้โห เก่งมาก
ที่อยู่นอกด้วย
ๆ ไม่ทัน จุดที่ต้องระวังสำหรับสวนรมณีนาถนะครับ ก็คือสวนรมณีนาถเนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งควรจะต้องระมัดระวังคนที่เดินไปเดินมาในสวนด้วยนะครับ อีกทั้งตรงพื้นเนี่ยยังมีฝาท่อนะครับ แล้วก็มีจุดตั้งเสาไฟ มีจุดอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ สวนนอกนั้นก็เป็นสวนที่น่าวิ่งเลยทีเดียวครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศ
ค่ะ บรรยากาศหลังวิ่งเสร็จก็จะประมาณนี้
ของ ชมรมสวนลมนะฮะ
ปกติก็จะมีบนโต๊ะเนี่ยจะไม่ค่อยว่าง แต่วันนี้น้อย เพราะเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปข้างนอกกันค่ะ <laughs> ใช่
จะเป็นของกินใช่ไหมฮะ ที่มา
มาวิ่งวิ่งน้อยร้อยชาม
ที่มาวันนี้เพราะว่าจะมากินเนี่ย <laughs> นี่บรรยากาศหลังวิ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ยืดเหยียดกันนะฮะ ได้ยินชื่อมานานมากเลยครับสวนรมณีนาถเนี่ยครับพอรวมตัวกันได้สักกี่ปีแล้วนะครับเนี่ย
ครับ น่าจะประมาณสามสิบขึ้นแล้วครับ
สามสิบขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไปงานไหนนี่เจอเสื้อสวนลมตลอดเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่สมาชิกนี่จะรุ่นอายุตั้งแต่ช่วงไหนครับ
เออจริงๆแล้วมีทุกรุ่นนะครับ
มีทุกรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับ แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงได้วิ่งมาเป็นถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ ก็แรกๆอ้วน
อ๋อครับลดความอ้วนนะ
<laughs> แล้วก็แค่มาลดความอ้วน
ครับ
แล้วก็มาเล่นเวท แล้วเห็นคนเก่าๆเขาวิ่งกันว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมเขาวิ่งเร็วจัง
ครับ
ทำไมวิ่งไม่เลิกสักที
นะฮะ
ก็เลยอยากลองบ้าง
อ๋อครับ
พอมาลองปั๊บติดใจเลย
รอบหนึ่งประมาณกี่เมตรนะ
เอ่อหกร้อยกว่าเมตรครับหกร้อยแปดสิบประมาณ
หกร้อยเมตรอ๋อครับก็เน้นหลายรอบหน่อยนะครับ
ครับผม
โหแต่ทำให้คนจบฟูได้เนี่ยสุดยอดนะครับขอบคุณมากครับครับสัมภาษณ์นิดหน่อยครับอ่ะพี่วิ่งมานานหรือยังครับ
ครับ ครับ
โอ้วิ่งมาน่าจะยี่สิบปีแล้วครับ
พี่ ยี่สิบปีนะครับอ๋อแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงแบบวิ่งแบบได้เป็นนานๆขนาดนี้ครับพี่
อ๋อก็วิ่งตั้งแต่เด็กนะครับพออายุมากขึ้นก็วิ่งเพื่อสุขภาพ
อ๋อครับอ่ะพี่บีครับเอา
อ่ามามา full นะครับสามชั่วโมงยี่สิบ
เอาฟูกันครับฟู สุดยอดครับผมสุดยอดนะ
สามชั่วโมงยี่ half เหรอ half ชั่วโมงครึ่ง
โอ้งั้นต้องมีถ้วยเต็มบ้านเลย
ธรรมดาธรรมดา ไม่เยอะครับถ้าถ้าโชคดีก็ได้
ครับครับ อ๋อครับแล้วแต่งานนะครับ
โชคไม่ดีก็อ่าแล้วแต่
ครับขอบคุณครับ
เอาไม่
อ่ะเข้าเข้าคู่กันเข้าคู่กัน
อันนี้เป็นไอดอลของชมรมเรา
แนะนำตัวหน่อยครับ
ไม่ต้องแนะนำหรอกค่ะ
ชื่อ
<laughs> รู้จักกันแล้ว
รู้จักทุกคนทุกคนรู้จักไปงานนี่รู้จักทุกคน
<laughs> รู้จักทุกคนอ๋อครับ เป็นไงบ้างครับพี่วิ่งมานานหรือยังครับ
สี่ปีค่ะ
สี่ปีอ๋อครับแล้วนึกยังไงถึงแบบมาเริ่มวิ่งในตอนแรกครับ
นี่คนนี้ คนเมื่อกี้
อ่านะครับ
ที่ที่พี่วีเขาชวน
พี่วีอ๋อครับแล้ว
ค่ะ
มีแรงบันดาลใจทำไมถึงให้วิ่งได้ถึงทุกวันนี้นะครับ
ไม่อะค่ะ
ต้องถาม
ก็เห็นเพื่อนวิ่งก็วิ่งด้วย
ต้องถามงานงานแรกเป็นยังไง
อ๋อนะครับ อ่าใช่ครับแล้วเป็นไงครับ
ทำไมถึงวิ่ง
ฮะ
ความรู้สึก
งานแรกเป็นยังไงเหรอ งานแรกนี่ได้ถ้วยเลย
<laughs> แล้วนี่มีแผนในการวิ่งยังไงต่อไหมครับหรือว่า
จะหยุดวิ่งแล้วค่ะ <laughs> เจ็บตลอด
จะจะวิ่ง <laughs> อ่าครับ
เดี๋ยวพาหยุนวิ่ง เอ ที เอ็ม ก่อน
อ่าครับ
เดี๋ยวพาอยู่ทำสับโฟกันสับ โฟ
sub four ครับมาขอให้สำเร็จนะ sub four นะครับเอ่อ
อยากผอม
เพราะว่าเห็นหนูอ้วนแล้วก็อยากผอม
อยากผอมอยากผอมวิ่งไปเรื่อย
ครับ อ๋อครับวิ่งจากกี่โลลงมากี่โลครับเนี่ย
ๆสิบโลลงมาสิบเจ็ดสิบเหลือห้าตอนนี้เหลือห้าสิบแปดเอง
โอ้สุดยอดนะครับวิ่งมากี่ปีแล้วครับ
สองปีกว่าเองสองปี
สองปีลดสิบโลนะครับมีเทคนิคอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วครับวิ่งไปเรื่อยๆกินไปด้วย
วิ่งไปด้วยกินวิ่งไปด้วยกินไปด้วย
กินไม่ลดนะครับบอกก่อน
<laughs> นี่ครับเยาวชนของสวนลมนะครับ
ค่ะ
<laughs>
สิบสี่ค่ะ
อ่าสิบ
หนูไม่ค่อยได้ลงงาน
อ๋อครับแล้วตอนวิ่งสิบโลนี้ได้เวลาเท่าไหร่ดีสุด
<laughs> มันไม่ถึงสิบโลอ่ะ
อ๋อไม่ถึงสิบโลอ๋ออันนั้นเท่าไหร่วิ่งวิ่งวิ่ง
อ่าเอาเท่าไหร่เท่าไหร่เอาวิ่งงานวิ่งงานเร็วสุด
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองอ๋อวิ่งไปกี่โลตอนนั้น
เก้าจุด
เก้าเจ็ดโหสบายละงานห้าสิบกว่าแล้วนี่ไงแบบถึงมาชอบวิ่งได้
พ่อบังคับมาค่ะ
เพราะ <laughs> หลังจากวิ่งเสร็จเราชอบไปกินที่ไหนกันนะฮะ
แถวตลาดน้อยค่ะ
ตลาดน้อยมีอะไรแนะนำบ้างครับ
ตอกลงหมูมีก๋วยจั๊บราดหน้า แล้วก็มีเชียงชิมอีผัดไทย แต่ที่อร่อยที่สุดคือร้านสุกี้ค่ะร้านสุกี้ตอกลงหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวข้อไก่ อะไรนะ
ตอนลงหมูโอ้ชื่อดังมากใช่ไหมไปลดเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
จากคิดราคาพิเศษก็คือ ใส่ของให้เยอะแต่ราคาเท่าเดิม
อ่าสุดยอดครับเนี่ยครับแต่ลาปากกันนะครับบอกว่ามาจากในช่องนะครับก็ได้ราคาพิเศษนะครับสวัสดีครับเราจะหาแรงบันดาลใจนะครับบอกว่าวิ่งนี่เพื่อลดน้ำหนักใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ ไม่ใช่ค่ะเพื่อสุขภาพล้วน
นะเพื่อสุขภาพล้วนๆ
ไม่ค่ะ
แต่
เราวิ่งเพื่อกินค่ะ
วิ่งเพื่อให้กินได้
ใช่วิ่งเราได้กิน
และทำให้เราแบบสุขภาพดีนะครับ
ๆค่ะ ไม่ใช่หนูเห็นคุณหมออะเขากินแล้วเขายังสวยได้หนูก็เลยตาม
<laughs> อันนี้มีหมอเป็นไอดอล
ใช่ใช่
นะ ครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการมาวิ่งที่สวนรมณีนาถนะครับก็คือแถวนี้นะครับมีของกินเพียบเลยนะครับวันนี้เราจะให้ทีมงานนะครับของชมรมวิ่งสวนลมนะครับพาไปหากินของดีๆของอร่อยๆนะครับ ของขึ้นชื่อแถวบริเวณนี้เลยนะฮะ
เย็นตาโฟในอ้วน
อ๋อ
ชื่อดังแถวชิงช้า
ฮะ
อันนี้เราจะมาร้านภูทรบาร์ขนมปังปิ้ง
โอ้โหคนเยอะมาก
บรรยากาศดีดูสิ คนเยอะ
โหคนเยอะมากสุดยอด ครับ หลอด
หลอดจะยาวไปถึงไหน
โอ้ ต้องปีนโต๊ะ
แต่เหนื่อยหน่อย
<laughs>